พี่คิมทาสีเหรอ
เด็ดขาดมากครับนาทีแปดสิบเจ็ดไล่
นี้เราจะมาประดิษฐ์ของค่ะน้ำถ้วย
ทาสีดำ
เป็นสี่ประตูต่อสามคือ
น้ำตาล
เปล่า
แต่ละลูกเนี่ยผมไม่
แล้วก็แกง
คุณโจวัน
อยากโทษนี้
เฮ้ย
เหนือ
ดิเอโก้โลเปสเนี่ยเพราะยิงดูคุณดูยิงลูกนี้
แล้วก็อันนี้ของ แล้วก็
ฮะ
เดี๋ยวเซฟได้ไหม
สีน้ำค่ะ
กำลังถ่ายอยู่พี่นาวเสียงเบา
แล้วก็มี
ยอดเยี่ยมใน
มาก
สำลี
สัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะฮะ
เลย
จริงๆแล้วลูกนี้นี่ทำลายจิตใจแฟนบอลชาวไทย
อืม
พี่เดิน
ด้วย
อันดับแรก
ข้ามได้ปะ
นะครับทำลายทั้งประเทศ
เราใส่สำลีเข้าไปสี่
ตอนเหนือมาประลองกันเร็ว
จบเกมครับเรอัลมาดริดก็ชนะเรอัลบายา
เบาๆ
ลูกแรก
โดลิดได้สี่ประตูต่อสามแม้ว่าจะแพ้นะครับแต่บายาโดลิดโอกาสรอบ
เหมือนลิเก พี่เดินข้ามนะคิม
ใช่ไหมคะ
หกชั้นสูงเพราะว่ามีอยู่สี่สิบคะแนนด้วยกัน
พี่เดินข้าม
อ่านะครับแต่วีค
โอเคไหม
ใส่
นี้
ข้ามอย่าเพิ่ง
ทีละลูก
แต่ละวันสามที่อิ่มอย่างที่บอก
ข้ามนั่งรอบนกับเหนือ
ไม่ใช่หยุดหยุด stop อ่ะ
นะครับเพราะว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับก็มีนัดที่เตะก่อน
ในเวลาที่
หมายถึงว่า
นั่นคือ
เราวาง
เราอยู่
เรอัลมาดริดเปิดบ้าน
นะคะเรา
กับเหนือก่อน
พบกับมาลาก้าครับ
คานดิ
ครับ
เหตุผลที่มาดริดเตะ
เออนั่นแหละ
เร็วกว่าทีมอื่นเพราะว่า
เพื่อที่จะหลีกให้โคปานั่นเอง
ใช่ครับต้องไปชิงโคปาเดลเรย์ในช่วงวันศุกร์นะฮะ
ทำให้มันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วใส่ลูก
ไปแข่งกัน
เกมนี้นี่เริ่มตั้งแต่ช่วงแรกเลยครับนาทีที่สามเท่านั้นนะครับราอูบอนโยก็ทำให้เรอัล
ไอเหนือไม่รอดอะใครดูดาวมาเจอก็
ทำให้กับสี
มาดริดเนี่ยออกนำ
เหนือส่ง
ลำไย
ไปก่อนเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ดาบมาให้พี่เร็ว
ครับ
แล้วก็นาทีที่สิบห้าก็มาลาก้าตีเสมอ
พี่จะไปประลองคนโชว์
หนึ่งหนึ่ง นะครับและมาในจังหวะที่นาทีที่ประมาณที่
พี่ที
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยนะครับโรนัลโดก็ซัดจุดโทษแต่
โอ้ยอ่ะ
ผู้รักษาประตูของมาลาก้าเนี่ยใช้เท้าเซฟไปได้
ข้ามไปข้ามมาเลย
ใช่แต่ว่าทาง
แล้ว
เออเหนือ
เมืองเอ่อทาง
ไปประลองกันข้างนอกอะ
มาดริดนี่ก็ได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นซาโยซานเชสไปถูกไล่ออก
งั้นพี่ยืมตังค์ เดี๋ยวพี่เอามาให้พี่จะ
โดนใบแดงไป
ครับแต่โรนัลโดก็
ไปฝึกบอกพี่
พี่นาว
มาแก้ตัว
จะมา
ก็ทำ
ได้นะครับ
ครับผมในนาทีที่ยี่สิบหกนะครับจากจังหวะฟรีคิกในเขตโทษนะครับ
เสียงแรงๆหนึ่ง
บอกพี่ทีด้วยว่าเบาๆเมื่อกี้นี้ดัง
ก็ซัดเข้าไปทำให้ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่ง และถัดมาครับในนาทีที่สามสิบสามนะครับเป็นประตูของเมซุตโอซิลนะครับซัดทิ้งห่างไป สามหนึ่ง นะครับ
รีบนะพี่ที
ลูกนี้นี่สวยมากเลี้ยงหลบด้วยนะครับแล้วถัดมา
พี่นาว
มาลาก้าก็ยิงไล่
ยิงเข้าไป
พี่
มา
มาลาก้ายิงไล่เข้ามา
นาวพี่นาว
ใช่ไม่ยอมแพ้ครับอาร์ติเน
ถ่ายอยู่นะ
ทำมันที่สามครั้งนะคะ
สเป็นแบ็คนะฮะของมาลาก้า
ครับผม
สิบตัวแท้ๆนะครับแต่ว่ายิงไล่มาได้
เสร็จปุ๊บ
ครับ
แต่ทดเจ็บความผิดพลาดไม่ใช่น้อย
เราก็ใช้
ใช่
เกมรับมาลาก้าไปเช็คล้ำหน้าพลาดนะครับเลยโดน
เราใช้ช้อน
ให้แกข้างของพี่
ลูกที่สี่เลยครับ
ดูใกล้ๆนะคะ
สี่เท่าไหร่นี่ครึ่งแรกก็ สี่สอง แล้วนะครับ
อ่ะใกล้ๆเลย
ถัดมาก็ยังไม่จบเท่านั้นครับนี่เลยครับจังหวะนี้ประตูห้าสอง
ทีมจะบังไง
นะครับในนาทีที่หกสิบสาม
ไอเหนือทำอะไรอ่ะ
เป็นประตูของลูก้าโมดริชครับเป็นประตูที่สาม
ให้มันเสร็จเลยนะคะ
นะครับ
แล้วก็หนักเข้าไปอีกครับมาลาก้ามาโดนไล่ออกอีกคนมาตินเดเมเคลิสครับ
ไอเหนือแค่แอบเล่นโทรศัพท์ สะดุ้ง
ใช่แล้ว
เป็นโดนเหลืองที่สองนะฮะ
ครับ
แล้วตอนมะนาวไปฟ้องน้าอาไอเหนือหน้าเอ๋เลย
ถึงเก้าคนเท่านั้น แล้วก็มาดริดก็เลยปลอบใจครับไหนๆผู้เล่นน้อยกว่าแล้วก็เลย
เหนือหน้าเอ๋อ
ซัดประตูที่หกเข้าไปครับ
เราถ่านนะคะ
พี่ที
ลูกนี้ใน
เบา
ช่วงทดเวลานาทีแรกนั่นเองนะครับเป็นประตูของอังเคิลดิมาเรียนั่นเอง
มาดริดก็เลยยิงแบบไม่ซ้ำคนเลย
ใช่แล้วก็เรียงหน้ากันหกคนเลย
นี่นะคะ
ไปทางฝั่งของมาดริดสรุปว่าทำได้
ครับ
นะเก็บชัยได้ในสองนัดที่มีความกดดันนะครับ
ๆ
ครับ
ก็เลยทำให้บาร์เซโลนายังต้องรอแชมป์ต่อไปนะฮะโดยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในบาร์ซ่าเปิดบ้านเจอกับเรอัลเบติสนะครับซึ่งเกมนี้เล่นกันที่คัมป์นูครับบ้านของบาร์ซ่าเอง
ครับ
นะฮะโดยสภาพความพร้อมที่อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์มากกองหลังเจ็บเยอะนะครับลิโอเนลเมสซี่
ให้น้ำมันออกค่ะ นี่ค่ะเราก็ดู
เป็นแค่ตัวสำรองแค่นั้น
ครับ
นะเพราะว่ายัง ไม่ผ่านความฟิตนะครับ ก็ทำให้
มันก็เหมือนสีขาวอยู่เลยอะพี่นาว
เกมของบาร์ซ่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แค่นาทีเศษๆโดนก่อนเลยครับ ดอรันรามอนครับอาศัยความผิดพลาดของแนวรับบาร์ซ่าแล้ว
นั่นแล้ว
คือ
ถ่ายอย่างนี้เลยดีกว่า
กับ ทางมาเรโน่กับ ปิเก้
ครับ
แล้วก็มีอเล็กซานเดอร์ซงอีกคนหนึ่งนะที่เป็นตัวตัดเกมซึ่ง
เดี๋ยวไม่เห็นได้ไง
เราก็ใช้มือล้วงเหมือนเดิมนะคะ
ก็ทำผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
พี่นาวใช้เวลาไปสามนาทีสิบเจ็ดวิเอ้ยสิบแปดเอ้ย
แต่ยังโชคดีครับที่บาร์ซ่ามาตามตีเสมอเร็วนะฮะ
ยี่สิบวิแล้วนะ
ในนาทีที่เก้า ครับจากอเล็กซิสซานเชส
นะคะ นี่ค่ะ
ก็เลยทำให้รูปเกมเนี่ยก็กลับมาเร็ว
แล้วเราก็กดน้ำมันออก
นะครับแต่อย่างที่บอกครับบาร์ซ่า
แล้วเสียง
บี้มันมากกว่ามั้ง
พอรั่วแล้วก็รั่วตลอดนะฮะ
แต่กองหลังเขารั่วจริงๆนะชั่วโมงนี้เนี่ยยอมลูกนี้ยอม
แต่พอเปิดอารมณ์เนี้ย มันจะแรง
กดออกนะคะ
ครับ
มันจะ
ลูกนี้รูเบนเปเรสครับซัดจากนอกกรอบเขตโทษนะครับ
แรง เก็บเสียง
สวยด้วย
ผ่านมือโซเซ่ปินโต
ต่อไปไม่แบบไม่มีเสียงอ่ะ
นัดนี้ใช้ใช้ปินโตเป็นตัวจริงนะฮะสำหรับบาร์ซ่า
ถ้าคุณทำพลาดนั่นแหละ
พี่นาวอย่าเอาขวดบัง
นะครับ ก็ทำให้เบติสนำในครึ่งแรก
อีขิม
สองหนึ่ง
คะ
ถ่ายให้มันโดนดิ
บาร์ซ่าก็ต้องมาไล่ตีเสมอ
ครับครึ่งหลังดาวิดบีย่าครับที่เล่นไม่ค่อยดี
ถ่ายให้มันเข้าดิ ถ่ายให้
นี่
ทั้งเกม
ตรงกลาง
ค่ะแล้วก็สำลีอีกลูกหนึ่งนะคะเราปั้นเป็นวงกลม
แต่ว่าหม่งได้นะครับในลูกนี้นาทีห้าสิบห้า ตีเสมอได้ สองสอง แต่หลังจากหม่งเสร็จปุ๊บถูกเปลี่ยนตัวออกเลย
ครับ
แล้วก็กรีดออก
ซึ่งบีย่านี่น่าดูฮะสีหน้านี่ชัดเลยครับว่าไม่พอใจ
อืม
ปินโตวิลาโนบามาก
ถ่ายหน้าคนด้วยถ่ายหน้าคน
นะครับปีเตอร์ตูรู้สึกอยากเล่นต่อ
ถ่ายแล้ว
แต่คนที่ลงมานี่คือเมสซี่ครับ
กำลังหลับตา
ครับ
แล้วก็อยู่แค่สามนาที
เอาไม่
เป็น
พลิก
เห็นผม
จุดเปลี่ยนจริงๆครับ
ทิศหมดเลยครับ ให้ทางบาร์ซ่านั้นแซงนำเป็นสามสองครับ
ชิบหายแล้วบาซ่า
ทำไมเล่นกับบาเยิร์นไม่ยิงอย่างนี้
บาซ่าบุกมา บาแมน
ไม่ได้ลงไงครับพี่จูนนะ
เออเจ็ดศูนย์
มีนัดที่เล่นคัมนูไม่ยอมส่งลงนะครับแฟนบาร์ซ่าก็ยังบ่น
ดูเมสซี่ไหนเมสซี่
โอ้โหแก้วใหญ่จังเลยใส่ไปค่ะ
อยู่จนถึงทุกวันนี้นะฮะ ก็ดูครับการต่อบอลกันมาสุดท้ายจบที่เมสซี่นะฮะ
ดูอีกทีนะคะ
ครับ
เป็นประตูย้ำชัยบาร์ซ่าชนะไปสี่สอง
ดูอีกทีไม่ได้
เอ้ยเมสซี่
นะครับพร้อมกับ
เมสซี่ต่าง
การพิสูจน์แล้วว่าบาร์ซ่าที่ขาดเมสซี่ไม่ได้
อ้าว
ใช่
จริงๆนะครับ
ครับช่วงนี้เราไปสรุปผลการแข่งขันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ เริ่มต้นวันแรกนะครับวันศุกร์ที่สามพฤษภาคมนะครับเซลตา
เหนือ กำลังถ่ายอยู่
ค่ะ
บิโก้เสมอกับแอตเลติกบิลบาไป
เราก็
หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง
ตา
พู่กัน
ครับ
โอ้
นี้
ถัดมาในวันที่สี่
โหเล่นค่ะ
ทำไมมัน
พฤษภาคม
เหนือเหนือ
โต๊ะ
นะครับบาเลนเซียเปิดบ้านถล่มโอซาซูน่าไป
เหนือลืมมันเลยอ่ะ
สี่ศูนย์ นะครับกรานาดาชนะมาลาก้าไปหนึ่ง
เก่งมาก
พี่วานเล่นเกม
ศูนย์เรอัลมาดริดแพ้เรอัลบายาโดลิดไปสี่สาม
เกมอะไร
นะครับและลาโครุญญาครับไม่แพ้แล้วครับ
คิว
เจ็บมากยังเสมอ
เองเล่นเกมคุณยาย
เสร็จ
กับ
เองจะเจอ
ปุ๊บเราก็
แอตเลติกไปศูนย์ศูนย์
รูปข้า
นะครับ
ในที่เองเล่นในเฟซอะ
ถัดมาครับในวันอาทิตย์ที่ห้า
เราเยอะหน่อย
เองได้แค่หมื่นเจ็ดเท่า
พฤษภาคมนะครับคู่แรกมา
แล้วก็
ไหร่เอง
โยก้ามาได้แค่
สีนี้มา
ถ้าเองถ้าเองเล่นในเน็ตเองจะเจอรูปข้าคนที่หนึ่งในที่หนึ่ง
เสมอกับเลวันเต้ไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เรอัลซาราโกซ่าถล่มราโยเวกาโนไปสาม
เราก็จะลอยก็สี
ได้
ศูนย์เลยครับ
แดงเช่น
สี่หมื่น
แม้ว่าเซบีย่าในบ้านแข็งแรง
เราอยากได้สี
เออเอง
เสมอนะครับชนะเอสปันยอลไปสามศูนย์นะครับและบาร์เซโลนาก็ชนะเรอัลเบติสไปสี่
เองเข้าไปดูเองเองเข้าไปดูในเองเข้าไปในเล่นเกมคุณยาย
ประตูต่อสองครับถัดมาในวันจันทร์ที่
ไอ้เด็กๆมาห้ามหน่อย
หกพฤษภาคมนะครับเกตาเฟ่เปิดบ้านชนะเรอัลโซเซดาดไปสองประตูต่อหนึ่งครับ
แค่แค่เปิดเน็ตไปแล้วอ่ะ แค่เปิดเน็ตไปแล้วอ่ะเปิดไวไฟไปเลย
แล้วก็
ทาสีให้มัน
เล่นได้
มีคู่ที่
แดงเลย
เล่นได้
มาเตะ
นะคะ
ค่าแหละ
เร็วในวันพุธ
นั่นแหละได้สี่หมื่น
ที่ แปด พฤษภาคมนะครับเซลตาบิโก้แพ้ให้กับ
เน็ตค่อยด้วย
เหนือ
แอตมาดริดไป หนึ่ง ประตูต่อสามและเรอัลมาดริดถล่มมาลาก้าไป
แล้วก็สีผสมกับสี
หกสองครับสรุปตารางคะแนน
ก็เป็นหัวตารางในการในส่วนของบาร์เซโลนาที่แข่งน้อยกว่ามาดริดอยู่นะฮะ
เหนือ
ครับ
เราชอบ
อยู่หนึ่งนัดแต่ว่านำอยู่แปดแต้มนะครับซึ่งก็ถือว่าก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ดี
เออ ว่าไม่มีเพื่อนเล่นอยู่
ระหว่างเรอัลมาดริดกับแอตมาดริดก็ยังเท่าเดิมคือแปดคะแนนนะครับอันดับสองไล่ลำบากแล้วแหละแอตมาดริดส่วนที่เจ็ดครับมาลาก้าครับจากเสียวแล้วครับหลังจาก
ได้อย่างนี้
โอ้ย
ที่ แพ้ทั้งสองนัดเลยนะครับ ทั้งกลางสัปดาห์แล้วก็ทั้งสุดสัปดาห์ทำให้คะแนนเนี่ยนำเบติส
นี่เราเชื่อตรงไว้ แล้วก็สีทำให้เป็นสีน้ำเงิน
ที่ไล่ขึ้นมาเหลือแค่สี่แต้ม
โทษนะโยคุณโทษ
โดยเบติสแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดด้วย
คนเราไม่ได้นะคุณโทษ
นะฮะในขณะที่โซเซดาดกับบาเลนเซียช่องว่างก็ห่างเหลือสอง